สบายดีสบายดีสบายดีครับผมเพี่น้องเนาะคือวันนี้ว่าเอื้อเดางไปเบิ่งครับพี่น้องมูวานที่ไปทํางานเมืองไทยพี่น้องเนาะจนกลายเป็นเอือมูวานด้วยกับบารด้พี่น้องเนาะอยู่ที่สปปลาวพี่น้องก่อนอื่นก่อนเข้ามาเวิร์กก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้เลยพี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการทําคลิปนะครับพี่น้องคือวันนี้ว่าเอื้อเดินทางมาอยู่มูวานในลาวแห่งหนึ่งพี่น้องเนาะก็ได้ว่าเอือเห็นมูวานที่พัฒนาพี่น้องเนาะก็ได้ว่า ชาวไทยพี่น้องนะเงงนาะใน,นเบิ้งในส้มน้ำกันว่าคนไปทํางานเมืองไทยนี่เออมีคนสําเร็จแนวไรพี่น้องเนาะกลับมาจ,จึงเงียบห้หมู่บ้านพัฒนาพี่น้องเนาะสวยงามขนาดนนีะ้เดี๋ยวไปฮับส้มมาพังแดดไปเบิ้งบรรยากาศหมู่บ้านมาพร้อมกันพี่น้องเนาะว่าจะพัฒนาขนาดไหนพี่น้องเบื้องตี้นี่เห็นบอกเบาๆนี่มีค้อกีดได้ดิเห็นบอกมีข้ <บา S 2> อ,ก,อก,กีดเบื้องตี่้บ้านเบื้องตี่ไปทำงานเมืองไทยเห็พี่น้างงามๆได้เห็นบั้ยไปพี่น้องเนาะเดี๋ยวมือหน่อยก็เบาๆก็ไปเบื้อง พี่น้องตอนนี้ว่าเออว่าเออจอดรถใบขันหนึ่งพี่น้องเนาะก็ได้ว่าทใช้เอาบอยเป็นคนน้ำทางพี่น้องเนาะไปเบิ่งนน้ำกันพี่น้องว่าเออจะสวยงามขนาดใดพี่น้องเนาะไปคอยขี้เบาบ่อยขี่ส้มบรรยากาศป้าพี่น้องเลยหมู่บ้านที่ไปทำงานเมืองไทยเนาะเห็นแนวบอกเรื่อยๆว่าตกตะดึงพี่น้องเนาะเมืองดีพวกสวยงามมีดีพี่น้องเลยพี่น้องป้าไขับไปคอยขี่ไปกันเลยพี่น้องเนาะสวยงามมากๆเลย กบูแปลกพี่นอ้องเนาะว่าเป็นยังเออคนเล่าจึงอยากไปทํางานเมืองไทยพี่น้องย้อนมากลับมาแล้วมีคนสําเร็จพี่น้องเนาะมีคนสาเร็จก็คือโอ้เห็นปะมีคนกี่้ได้บ่อยมีท่าของไปมาหน้าพวน,นี่เดี๋ยวเขาเอินว่าเออคนไปทํางานเมืองไทยกลับมาจนหมู่บ้านพัฒนาพี่น้องเดี๋ยวชมบรรยากาศไปพร้อมพร้กันพี่น้องเนาะคือมันนี่เออมาถ่ายให้เบิ่งพี่น้องก็ร่างนี่แห้งง่ามพี่น้องบ่อย อ่าไม่ดีเนาะร่างเนาะส่วนยอดเลยบ้านนา้นอาอ่าเป็นเงินบาทเยอะพี่น้องเนาะก็กลายเป็นรังนี้หนาจะเป็นกระรังจะสางบ่อจะเป็นกระรังจะสางเนาะไหมู่บ้านด้วยพี่น้องเลยแล้วอีพี่หนาพี่น้องเนาะมาเออจะไปถ่ายหมู่บ้านที่เป็นหมู่บ้านที่เงียบเงาพี่น้อง คนเงาคนดาไปทํางานางทั้งกายเบิดจนกลายเป็นหมู่บ้านเงาแต่ถากลับมานี่บอกเรื่อยว่าหมู่บ้านพัฒนานหาลยคนมีเงินมีค้ำเลยพี่น้องเนาะมีกินมีใส่้อนประเทศไทย,ยดีเนาะขอบคุกก๊าเรฮเ,เห็นแล้วบอกเรื่อยว่าตกตะรึง

จะเบลนี Or, yeah. th ่จะเป็นควนจีนเบิดแล้วเนาะแสร้างบรรยากาศเันเนการเดินทางเล็กๆนอยเต็มไปเลยอย่น้องเนาะเส้นทางกันยาวดีเนาะคนจีนไปจนสุดเลยยาวหมกมากเลย บางนี่นาจะเป็นเ,นร,นเ,ร,เนร,อรอกำลังเห็นหน้าแซงเบมือพี่น้องเนาก็ยินหน้าแซงมว่านไปทำงานเมืองไทยพี่น้องเไยเห็นแนวก็สวยงามไปดิวันอา,าทิตน้องขับรถออกไปทางนี้มั้งไหลปะทางน,นี้ไปบ้านได้สินไปทางในบ้านปะไปข้างครับไปทางนี้มั้ง อยากจะพาเบิ่งนี่พี่น้องเห็นบอกบนจำเร็กเฮข้าทั่วไปบ่ได้พี่น้องวันนี้เนาะปัตตานีทัวไปแล้วกลับเคลื่อนก็ได้ขับรถกลับเคลื่อนวัดนี้พี่น้องเลยมี้้องอีกมี้้องชนับประทานอยู่นี่นะสร้างหนอะไรก็ดันสุดเลยขับเคลื่อนเห็นอ่อนมื่อถีบเนาะขับเคลื่อนเนาะไปขี่รถกลับเคลื่อนพี่น้องวัดนี้มึงไปนลำกันพี่น้องเนาะ โปแลกว่าเป็นยังเออคนเล่าจึงบ่ายจะไปทํางานเมืองไทยอย่านว่ากลับมาเนี่มีคนสำเร็จจัดให้มู่วานพัฒน,น,นาสมบรรยากาศตรงกันไปเลย ็จะเป็นภูเขาเนาะพี่น้องของเรนี่ก็จะเป็นเออหน้าหน้าแซงพี่น้องเนาะเป็นหน้าแซงที่คนไปทํางานเมืองไทยพี่น้องเนาะจนกลายเป็นหมู่บ้านด้วยพี่น้องเดแล้วจะถ่ายให้เบิ่งพี่น้องเน,ะเน,งเออนะาะเบื้นงนี้นก็อาจจะเป็นคลองพี่น้องเป็นคลองเออสนับพระธาตพี่น้องเห็นบ่ข้าวหนามอ่ะพีนบ่งร่างนั่งก็อาจจะแม็นกระลังจะสางพี่น้องอาจจะเป็นกระลังจะสางเนาะเป็นบ้านโมเดึง คนไปให้ไปหน้าพี่น้องเนาะพอ,อเลยๆบา้านเมืองบา้านนี่พัฒน,นาจริงๆพี่น้องพัฒน,นามากๆด้วยเห็นแนวเออประทับใจลายพี่น้องเนาะประทับใจลายคือแนวอะไรก็คือเบิ้งตี้ผมเป็นข้องที่แบบว่าใส่น้ำตลอดปีพี่น้องใส่น้ำตลอดเออหน้าแซงเลยนั่นก็จะเป็นคนไทยหน้าพี่น้องเองนาะดำหน้าเห็นแนวกับประทับใจไายพี่น้องเนาะ กบบ่แปลกบเอว่าเป็นยังคือว่าบ่แปลกคือว่าคนเล้าเนี่นะไปเกิดทํางานเมืองไทยร้ายพี่น้องเนาะ aa, กระยอนว่ากลับมาบ้านแดดโมบานด้วยเป็นโมบานด้วยพัฒนาพี่น้องจนแถบอึ้งเลยกับกบลาดิพี่น้องเนาะเข็นแนวก็อยากไปไทยมากๆเลยครับพี่น้องเออกิดบ,บังเก็บภาพบรรยากาศอยู่ในออซอปะปะปหล้าแห่งหนึ่งพี่น,น,น้องเนาะมาหนิให้เบิ้งน้กากันว่าเอ,อิดคนไปทํางานเมืองไทยนี่ กลับมาบ้านด้วยจริงแถวว่พี่น้องเนาะกลับมาบ้านมีเงินมีคำแถวว่มาบ้านบอกเลยว่ามีเงินมีคำพี่น้องเนาะได้กินได้ใส่ก็บารไดา้ภาพบรรยาก,กาศมาเลยอยู่ที่หมู่บ้านทอปวาราแห่งหนึ่งเดี๋ยวอีพี่หนาพี่น้องมาเออจะาพาไปเบิง่งหมู่บ้านทีคนไปทํางานเยอะที่สุดพี่น้องเนาะจนกลายเป็นหมู่บ้านร้างาเงียบเงาเออจนม่มีคนอยู่ในบ้านเลยครับพี่น้องในเบิง่งเนาะนํำกัน เบื้องหน้าจะมันก็จะลำเอาพี่น้องหน้าก็ลำเอานี่นะครับพี่น้องบรรยากาศซาบุกลาเนาะอะเด่นักหมู่บ้าน <c oughs> ังเบื้องน,นี้น <c oughs> ก็จะเป็นภูเขาพี่น้องหรือมีงัวมีวมวหัวไหล่ดี ชาไทยพี่น้องอยากมาเล่นมาเที่ยวมาได้เลยเออประเทศลาวตอนฮับเสมอพี่น้องประเทศลาวเออฮับคนไทยเสมอประเทศลาวกับประเทศไทยใกล้กันพี่น้องเนาะย้อนว่าเออเป็นบ้านพี่เมืองน้องกันไปมาอาสุกันไงขอเพียงแต่มีน้ลังคองคิดกันพี่น้องมีเพียงหลังองคิดกันเนาะบอยเห็นแน่หนิอยากไปไทยอยู่บ่ ไปเนาะโอ้ยไปไทยพี่น้องเนาะไปกามาเนี่ยขาวเด้ลยงามลอ่อเลยคนไปไทย,ย้วนเขาลำล่ะพี่น้องเนี่ยพี่า้องไปน้องตอนนี้ก็หอนมาเต่ไซเข้าเลนะ้เนาะโอพี่น้องเนาะเป็นจะได้ครับพี่น้อง เออหลังจากครับส้มลิปนี้ไปแล้วพี่น้องเนาะมีความคิดเห็นจะไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เด้อพี่น้องเนาะเป็นการแลกเปลี่ยนเออความหงุดหงิดกันและกันพี่น้องเนาะกลับมาองเก่าเลยวันนี้สุดยอดเดี๋ยดยืดทีาทบ่อยๆเนาะงูซึกงจะไรเนี่ยตื่นเต้นอยู่ว่ดีใจดีใจว่าที่ว่าเออได้เห็นเมืองดาวงามแบบนี้ดีใจเนาะดีใจพี่น้องเนาะอยากไปไทยอยู่เห ไปอยากไปพี่น้องเนาะเหยียดไหนมเล่าเอออยากไปไถพี่น้องไปแล้วกลับมาเออมีมีมีอันนี้มีเงินมีข้ามเก็บกันมากไปกลับมาเลยจ้ะมีเงินใส่เนาะพี่น้องเนาะเหยียดไหบ่าวบอยประทับใจลายพี่น้องเนี่ยแลาวเนาะเป็นแนวเด้อเด้ว่าพัฒนามากๆเลยโอ้พี่น้องเนาะเดี๋ยวพี่หนาพี่น้องเนาะ เดี๋ยวถ่ายเอฟซีซาวไทยอยากให้เอเอิร์กก่ยยังก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เด้อครับพี่น้องเนาะคือมือนนี่ว่าเอิร์กเออมาถ่ายโมวานที่พัฒนาให้เบิร์กครับพี่น้องที่คนไปทํางานเมืองไทยร้ายบรรยากาศเกิดสิประมาณน,นี่พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี่ว่กเออขอขอบใจขอบคุณในไลฟ์ที่เขามามาชมเนาะเดี๋ยวพี่หนาพี่น้องเนาะขอกันใหม่สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสาวาดีสวัสดีครับผมขอกันใหม่เด้อพี่หนาบ๊ายบาย